สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 14 กันยายน 2566 นะครับมีรายงานข่าวว่าทางด้านในส่วนของซีเรียนั้นได้ออกมาเรียกร้องให้สหประชาชาติดำเนินการเอาผิดกับสหรัฐอเมริกาต่อกรณียึดครองดินแดนบางส่วนของซีเรียเช่นเดียวกับการลอบสกัดทรัพยากรทางธรรมชาติในพื้นที่เหล่านั้นอย่างผิดกฎหมายเนี่ยครับตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐนั่นก็คือสำนักข่าวซาน่าได้มีการรายงานช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอ้างอิงหนังสือของกระทรวงการต่างประเทศซีเรียที่ส่งถึงอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติเช่นเดียวกับทางด้านแอลเบเนียซึ่งดำรงตำแหน่งประธานหมุนเวียนคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประจำเดือนกันยายน โดยหนังสือดังกล่าวเรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศแห่งนี้หยุดสหรัฐจากการละเมิดกฎหมายสากลและกฎบัตรสหประชาชาติโดยการประจำการทหารอย่างผิดกฎหมายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศซีเรีย กระทรวงการต่างประเทศของซีเรียบอกว่านอกจากนี้แล้วสหรัฐและกลุ่มติดอาวุธพันธมิตรยังกระทำผิดด้วยการฉกชิงทรัพยากรทางยุทธศาสตร์และความมั่งคั่งของประเทศไปอีกด้วยในหนังสือดังกล่าวได้ประเมินความเสียหายทั้งทางตรงและทางอ้อมที่เกิดขึ้นกับภาคอุตสาหกรรมน้ำมันและเหมืองที่มั่งคั่งของซีเรียจากฝีมือของกองทัพสหรัฐนับตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปี 2023 อยู่ที่ประมาณ 115,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยในหนังสือนั้นได้เรียกร้องให้ลงโทษเจ้าหน้าที่สหรัฐสำหรับการขโมยและบอกว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องจ่ายชดเชยแทนคนเหล่านี้นอกจากนี้แล้วพวกเขายังเรียกร้องให้ถอดถอนบุคลากรทางทหารของสหรัฐอเมริกาทุกรายออกจากประเทศซีเรียพร้อมกับคืนบ่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติทั้งหมดกลับคืนสู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลซีเรียช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2566 นั้นเนี่ยพลเอกมาร์คมิลลี่ประธานคณะเสนาธิการร่วมแห่งกองทัพสหรัฐคาดการณ์ว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังจะคงประจำการทหารในประเทศแห่งนี้ต่อไปอีกในอนาคตอันใกล้โดยเน้นว่าสหรัฐนั้นจะไม่มีวันเดินหนีออกจากตะวันออกกลางและอ้างถึงอันตรายจากพวกนักรบรัฐอิสลาม IS ในภูมิภาคนี้นอกจากนี้เขายังยอมรับว่าน้ำมันเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่สหรัฐอเมริกาจะไม่ถอนตัวออกจากภูมิภาคนี้ซีเรียนั้นเนี่ยครับเข้าสู่ความขัดแย้งในปี 2011 เมื่อกลุ่มฝ่ายค้านลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลของประธานาธิบดีบาซาอาวาซาดจากนั้นในปี 2015 บาซาอาวาซาดก็ได้มีการดำเนินการในการสู้รบกับทางด้านกลุ่ม IS ในขณะที่สหรัฐเปิดปฏิบัติการทางทหารของตนเองแต่ทว่าไม่ได้เป็นการเชิญจากทางด้านผู้นำของซีเรียแต่อย่างใดซึ่งเวลานี้นะครับซีเรียก็ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกานั้นถอนกำลังทหารออกจากประเทศของพวกเขาและหยุดขโมยทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำมันออกจากประเทศซีเรียและคืนบ่อน้ำมันทั้งหมดเนี่ยให้กับรัฐบาลซีเรียนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่เห็นได้ชัดเจนว่าวันนี้สหรัฐอเมริกานั้นเข้าไปในภูมิภาคใดก็ตามเพื่อหวังผลประโยชน์และฉกฉวยผลประโยชน์จากประเทศนั้นๆโดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศหรือว่าไม่ได้สนใจในข้อกำหนดต่างๆก็เป็นการบังคับใช้ที่เรียกว่าตัวเองได้ประโยชน์ก็เป็นเพียงพอนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่ช่องทางอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ